สวัสดีครับ วิริชัย ชาแนลนะครับ นี่กำลังนั่งเล่นอยู่กับ รับลมเย็นๆใต้ต้นไม้นะครับ นั่งเล่นคุยกับตาชาญนะครับ
คอยถ่ายสามคลิปแล้วพอแล้ววันนี้สามคลิป ถ่ายวันละสาม
ถ้าเรื่องเงิน เรื่องเงินลี้ลับเรื่องอย่างนี้มันก็อยู่ที่ส่วนตัวเนาะเฮาสิอันนั้นเนาะ
แม่น
แม่นบ่เฮาสิถือหรือบ่ถือนะ
อยู่อยู่กับอยู่กับส่วนตัวของเรา
แต่ก็ต้องฟังผู้เฒ่านำได้ครับไปแต่ละที่แต่ละที่ของภูเขานี่ครับ
บ่คือเดียวได้แต่
บ่คือกันนะครับ ผมเป็นคนในเมืองอยู่ครับแต่ว่า ผมสิฟังเขาได้
เออ
อืม ถ้าเว้าตรงๆนี่เป็นพรานนี่ ผมไป ปะ ผมก็ว่าบ่น้อยหน้าไผได้ทางพุ่นน่ะ
อืม
แต่ผมไปใส่ผมสิมีผมสิได้หมู่หลาย แล้วก็ฟังผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ผู้เขานำพาเลย
บ่ ถ้าบ่ฮู้จักไผเลยก็ไปงุมเข็มคือจังงุมเข็มในมหาสมุทรน่ะ มันบ่มีเป้าหมายนะ ย่างเบิดมือก็บ่มีบ่งยิงเนาะ
โอ้บ่มีเลย
ไปหาต้องมีหมู่มีหยังมี
ผู้พาไปเนาะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องไปเข้าไปหาเพิ่น คือจังนี่แหละครับคืออย่างเงินนี่ ผมมานี่ มากับมา สิมาถ่ายคลิปก็ต้องรู้จักเขาวัน ตาอ๋อ
ที่จะเงานี่แหละ
กับ อัน ผู้ใหญ่นิ่มนี่นะครับ
อืม
ต้องรู้จักกับเพิ่น เพิ่นเฮ็ดถึงแล้วบางทีก็แนะนำเอาน้ำน้องน้ำนุ่งเนี่ย นี่ก็ เนี่ยครับนี่ก็ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ นี่ครับช่องอะไรครับ
ช่องไทยอุดรเด้อ
ไทยอุดรเดอร์ครับนี่ครับ
แล้วก็ช่องพี่นัทชาแนลครับ
ครับ
มาอยู่นานแล้วก็จะเป็นปีแล้วครับ
นานแล้วเห็นเห็นนานแล้วครับแต่ไม่ค่อยได้คุยกันเพิ่งมาเจอจ๊ะเอเนี่ยครับ
จ๊ะเอ๋ตัวเป็นๆเลย
ตัวเป็นๆนะครับผมก็มานั่งกินข้าวอยู่แถวร้านปลาซอ ส่วนมากจะเจอแต่แฟนแก เจอเสียง <laughs> เจอเสียง
เจอเสียงเจอเสียงได้ยินเสียง
เสียงน่ารักเป็นๆ
เสียงมาก่อน
ครับ อย่างว่าแล้วสถานการณ์คุมื้อนี้มันมันก็ สร้างได้หลายสถานการณ์ เศรษฐกิจ
เคยทำงานอยู่บริษัทอยู่โรงงานอยู่ห้องแอร์ กลับมาเปลี่ยนพลิกเปลี่ยนชีวิตใหม่ ลงมาดำนาทำกับข้าวอะไร
อืม
ชีวิตของคนเราเปลี่ยนแปลงไปได้หมดทุกอย่าง
ครับ
อืม เหมือนเขาที่ร้องเพลงเออมันไม่แน่หรอกนายนะ
มันไม่แน่ไม่นอนนะตาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คนนี่มันสิมาเปลี่ยนแปลงตอนนี้นะครับ
ที่แรกที่จริงๆนะตาว่า เอ้าคนทำ YouTube เข้ามาจากไหน พอรู้ไปรู้ไปโอ้มาจากทุกสารทิศ มาจากบุรีรัมย์สุรินทร์
เอา
ลำปางเชียงใหม่
เอาตาคิดยังไงถึงได้มาทำ YouTube มา
โอ้
มีอะไร
ลูก ลูกเขาบอกลูกเขาบอกดีนะพ่อ
ใครใครบอกครับ
ทำ ลูกสาวแหละ
อ๋อป้าแตนนะ
ลูกสาวลูกชายแหละทำเลยพ่อ
อืม
ทำเลยเดี๋ยวเราก็มีรายได้ของเรา
ครับ
แล้วก็มี เอฟ ซี ทำก็จริงๆนะ
ครับ
เราก็มี เอฟ ซี เยอะจริงๆในทำเพิ่งได้เดือน ได้เดือนสามวันเนี่ยนะได้เดือนสามวัน ก็มีคนติดตามเกือบ หกหมื่นเลย
อืม ผมทำตั้งนานยังไม่ได้เลย
อืม เพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้แค่สิบห้าวันนี้นะ
ยี่สิบยี่สิบกว่ามือแล้วผมยัง อ่ะไปเรื่อยๆ
อืม แต่ก่อนคอยคอย คอย คอยสี่พันชั่วโมง แป๊บเดียวได้สี่พันชั่วโมงโอ้ดีใจสี่พันชั่วโมงแล้วดีใจ โอ้ยเมื่อไหร่เด้เปิดสร้างรายได้ได้เมื่อไหร่เด้
อืม
อยากจะอยากจะเปิดสร้างรายได้ได้ มาอีกแป๊บหนึ่งก็เปิดสร้างได้แล้วตา
อ๋อใครอยู่ตามันมีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเยอะมีคนนั้น
เออ ใช่ใช่
ก็ไม่เป็นไรมัน
มีคน มีคนเป็นเยอะมีคนทำให้ลูกลูกแหละ
ครับ คนทำให้
ลูกชายเลยละ
นาเตนี่ก็สุดยอดของมัน
เออลูกสาวด้วยแล้วก็
ผมมีคนสัมภาษณ์ตาชาญอยู่ฝั่งนี้ครับ
เออเมเดด้วยแล้วก็นี่กัปตันนี่ก็ทำ
ครับ มีใครครับเสียงนุ่มๆเหมือนคน
อืม กัปตันเขาก็ทำ
จำเสียงได้อยู่นะครับ
อืมก็เลย
โอ้โหนึกว่าใครครับผมสัมภาษณ์ตา
เดี๋ยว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 
อืม
ชาญอยู่ตรงนี้
อืม
นะครับพอดีร้อนครับผมร้อน
อืม
ผมไม่กินเส้น
ก็ชวน ก็ชวนปู่ผ่องมานั่งตรงนี้น่ะ
ครับ
มันมันถึงอากาศเย็นเย็น
อืม
ผมอยู่อยู่นู่นคนเยอะไม่กินเส้นครับ
ปู่ผ่องก็นั่งนั่งอยู่
อ๋อไม่กินเส้นเพราะว่าเขามีขนมจีน
ครับผมก็เลยแวะมาเนี่ยครับเนี่ยพี่เขา
อืมก็นั่ง
ตามมาเมื่อกี้อีก
ตรงนี้มันเย็นครับ
ตรงนี้ลมพัดเย็นดีนะ
เออเย็นเย็นมากเลย
มันเป็นร่มไม้เนาะ
บรรยากาศดีด้วย
อืม
เดี๋ยวมาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะซื้อนะมา มาให้ตาเด้อ ซื้อเปครับ มาแขวนไว้
ครับครับครับขอบคุณครับ
ถ้าได้มาเล่นมาอย่างผมมานอนเล่นนั่ง
คือ ต้นกระถินเทพาเนี่ยจะปลูกไว้สี่ต้นหนึ่งสองสามสี่แต่ตัดออกไปแล้วเหลือสอง
อืม
อืม
คือทำสระครั้งแรกๆต้องปลูกไผ่ปลูกไผ่ล้อมไม่ให้กันไม่ให้ดินชุดเออไม่ให้ดินทลายแล้วก็
อืม
ต้นกระถินเทพา แตะกอนปลูกรอบรอบทั้งหมดเลย ก็กะว่าจะขายกระถินเทพา แล้วก็เปลี่ยนพลิก เปลี่ยนชีวิตใหม่ไปว่ากระถินเทพาไม่ต้องแล้วปลูกยาง
อืม
ก็เลยต้องปลูกยาง ทั้งได้ต้นไม้ทั้งได้ป่าไม้ทั้งได้เงินคือยางพารา เราได้สองอย่าง
ครับ
ก็เลยก็เลยเราเอายาง
แต่ก่อนแต่ก่อนนั้น
คือตาตาเป็นเป็นคน เป็นประธาน เป็นประธานกลุ่มราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่านะ รักษาป่า ตาก็มีคนเยอะ
ครับ
ตาไปสาบุมสาบานตาไปเที่ยวอบรมโอ้หลายเดือน ไปโฆษณาบ้านโน้นบ้านนี้บ้าง สามสี่เดือน ตาเข้ากับ โครงการของป่าไม้นะอุดรธานี ตาเป็นคน
ผมก็เข้าโครงการเหมือนกันครับ
ตาเป็นคนอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้
แต่ก่อนผมเข้าโครงการเหมือนกัน ป่าไม้ไปทางนู้นผมจะมาทางนี้
<laughs> เออ เข้าโครงการป่าไม้ก็ดีนะนี่ถ้าถ้าเราไม่ร่วมอนุรักษ์ป่าแถวนี้มันจะหมดนะ มันจะซื้อง่ายกินไม่ได้
จริงๆเหรอที่เขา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 ว่าคุณหล่อที่สุดในกกอก
ไม่จริงครับ
ไม่จริงใช่ไหม
ครับผม
แต่ผมว่ามันก็นะ
ไม่จริง
นะ
มันก็ไม่จริง
อ่าคุณอย่าปฏิเสธนะ
ก็
ครับผม ปฏิเสธก่อนครับ
ก็อาจอาจจะมีคนหล่อกว่าเลยในใจ
มีมีครับผม
อ่า
มีมีใครใครใคร
มีใครเนาะ
ผมเห็นหลายคนอยู่ครับตาชาญก็หล่อครับ
เหรอ
ตาชาญเนี่ย
นึกว่านึกว่านึกนึกว่าลูกชายตาหล่อกว่าก็ไม่ใช่มั้งเพราะเพราะ
ผมเป็น
น้าแตก็หล่ออยู่นะ
ไม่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 มีแฟนเหมือนกัปตัน
อืม
อืม
เออกัปตันหล่อกัปตันจะว่าไม่หล่อก็ไม่ใช่เพราะกัปตันมีแฟน
เสียงก็เพราะ รูปก็หล่อ
อืม
ไม่นะแตไม่ใช่ว่าอะไรบางทีอาจจะมีคนแอบชอบอยู่
โอ้ย
แต่ว่าน้าแตอาจจะไม่ยังไม่ถึงเวลา
ใช่
เนาะ
ใช่ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ก็เห็นคุยคุยถึงเนื้อคู่กันอยู่นะ
ปล่อย เออ
อืม
ชอบอย่างนั้นแหละพูดไปแหละดีแล้ว
ครับ อาจจะยังไม่ถึงเวลาครับ
แต่ยอมรับนะตอนยังหนุ่มๆหล่อนะหน้าแต่หล่อนะ
ตอนนี้ก็หล่อครับ
ตตอนนี้ผมก็ว่ายังหล่ออยู่นะ
ไม่หล่อแล้วสามสิบกว่าแล้ว
แต่แกแกจะหล่อหล่อหล่อในป่า
เออ
ก็หล่อแบบว่า
แกชอบแบบนั้น
หนูหนู
หล่อเหมือนใครอ่ะ
หนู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 กินอะไร
หล่อกินขนมหมดแล้วตา
<laughs> กินนมเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรกินเลยกินเลยหนูกินเลย
ไปขอมา
แต่ก่อนมันจะเป็นป่าเหมือนเป็นบ่ครับตาชาญ
ไปขอยายมา
เป็นป่าเป็นดงโมแถวนี้นะเป็นดงไม้ใหญ่ไม้ยูงไม้ยางไม้อะไรดงทึบื
แถวเนี้ย อืม อ ม ใช้เวลาจักปีถึงเป็นที่นานี่ครับ
โอ้ไม่รู้ว่ากี่ปีเนาะเป็นร้อยร้อยหลายสองร้อยปีมั้ง กลับจากพ่อตายไปแล้วก็กลับมาเป็นป่าอีกครั้ง
อืม
แล้วก็มา ก็มาคนก็โหมเข้ามาถางไร่เลื่อนลอยอีก
อืมจอง
ไม่ใช่จอง คือเขามาทำอยู่ทำกิน
อืม
ในสมัยนั้นมันเป็นระบบ ระบอบ ไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยนะ
ตันสักไล่ไหมเรา นู่นไง
ตารู้ตาเคยเป็นตาเคยทำ
นู่นนู่น
ครับผม
ดีไหม
ไม่ดีดีกว่าครับ
อะไร
โอนลงมา
อืม
นู่น คนสักคนละไล่ไปเราสองคน
ขึ้นสูงเลย
อืมไม่ดีกว่าครับผม
ไม่นะ เอาไม่ก็ไม่
แรงไม่ถึงครับ
ขึ้น ขึ้นไป
สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ปกติตาขึ้นไปกับเพื่อนตานะ
ครับ